สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC มื้อนี้เล่นอยู่แถวสุรินทร์ วิธีหากินของพ่อแหลมพี่น้อง หาอยู่หากิน ใส่ลอบเด้นี่ เว้าแฮงบ่ได้ จั่งซี้ติบ่ นี่วิธีใส่ ไม้สักไว้บ่
ว่ามันได้ที่บ่
ฝั่งพุ้นก็เป็นหนองนี่ เป็นหญ้า เป็นตาใส่นี่คือหยังนี่ ปลาไหลเป็นตาเข้าดี
มันก็ใส่ไอ้จั่ว
หึ
ใส่
นำพี่น้อง นำ มีปลาหญ้าหลาย เป็นตามีปลาไหลซั่น นี่ปลามันขึ้นมานำจั่งซี้พ่อ นำฮ่องซี้แหม มาฮอดแต่ละงานเราบ่อยู่บ่เซา หาอยู่หากิน พุ้นน่ะ พ่อ ปลานำฮ่องแหม
ฮะ
ปลานำฮ่องวะ ได้มองไป บ่ได้ ตามไปดู เราต้องตามไปดู นี่แหล้วมันคือ หม่องป่าหญ้าแม่นบ่ มันคือไหม นั่นป่าหญ้าน่ะ นี่ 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 มาพี้ มาพี้ ได้หม่องนี้ติ ลองสิติ เอาไม้ล้อมไว้ กันมันล้มนี่ วิธีหาอยู่หากินของคนโบราณครับพี่น้องครับ อ้อมไว้ อ้อมไว้ อย่ามันล้ม อ้อมไว้ โอ้
ร่องมึง ร่องมึง
คักเลยบ่
บ่คักปานใดเลย
บ่คักปานใด
มันบ่ได้
เออ นี่ล่ะ คักแล้ว คักแล้ว คักแล้วล่ะ มื้ออื่นเช้าตัวค่อยมายาม มื้ออื่นเช้ามายามพี่น้อง
มื้ออื่นเช้า
มาเบิ่งว่าพ่อแหลมสิหมานบ่มื้ออื่นเช้า
ปลาหมึกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งบ่แน่น ปลาหมึกเผาบ่ รึบ่เผา
ปลาหมึกตัวหนึ่ง
เผาบ่ รึบ่เผา เผาบ่ ปลาหมึกเด้
ปลาหมึก
ใส่เป็น
แห้ง
ใส่เป็นเล่นบ่ อ๋อ เอาไปหยังก่อน กลับ เดินทางกลับ พี่น้อง มีสองหลัง มีลอบอันหนึ่ง มีอีลุ่มอันหนึ่ง มื้ออื่นก็มาลุ้นกันพี่น้องว่าพ่อแหลมมันสิหมานบ่
เอาแล้ว
ฮะ
ลอบสิจะมาใส่ที่เลย
เนาะ นี่แหละ นี่หม่องใส่ลอบนี่
เออ
หม่องให้มันนั่นโพด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ง่ายหม่องเนาะ
ที่แล้ว
ใส่หม่องข้อห้อม
เออ
เนี่ย
นี่ขาดเลย
ขวดขึ้นมาเป็นคู่ยัง โอ้ ได้หม่องใหม่แล้วพี่น้องมัน เออ นั่นแหละ
ตัวขาดเลย
เนี่ย ที่หมายใหม่พี่น้อง
ฮะ
โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม มื้อนี้มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ การหาอยู่หากินของพ่อแหลมแต่ละมื้อ บ่อยู่ซื่อ ฮอดบ้านใดก็ต้องหาหม่องหาอยู่หากิน หาตกเบ็ดใส่เบ็ดใส่หยังไป พ้อกันคลิปหน้าครับ